เส้นทางไม่รู้จะเดินทางไปถึงไหน มีจุดใดเป็นจุดเริ่มและจุดที่สุดของการเดินทาง ตัวข้าพเจ้าเองมาณสถานที่ตรงนี้ ไม่เคยมาเป็นครั้งแรกที่มา เห็นบรรยากาศเส้นทางป่าที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ทำให้คิดถึงครั้งพุทธกาลและครั้งถัดมาในยุค พออศสองพันสี่ร้อย กว่าๆที่องค์หลวงปู่เสาองค์หลวงปู่มั่น ท่านได้ปลีกวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมในป่าใหญ่ สมัยนี้เดินทางมาถึง ยังรู้สึกได้เลยว่าอึมครึม รก ไม้เบญจพรรณต่างๆ ฟ้องให้เห็นว่าระบบนิเวศระบบธรรมชาติสมบูรณ์ผมกำลังเดินเข้าป่าใหญ่ในสถานที่ไม่เคยมา เพียงแค่มีเจตนานำท่านผู้ชมที่ชอบชมรูปแบบป่า ได้รับรู้ว่า ในอดีตในครั้งประวัติองค์หลวงปู่มั่น และอีกหลายๆองค์หลวงปู่พระพ่อแม่ครูอาจารย์ ฝ่ายพระกรรมฐาน ที่ธุดงค์ปลีกวิเวกมาในสถานที่สงบสงัด ดังมีประวัติที่กล่าวว่า บางรูปบางองค์บางท่านท่านเดินธุดงค์รอนแรมมาสองสามวัน ไม่พบแสงเดือนตะวัน ไม่ใช่เรื่องที่กล่าวกันแบบลอยๆ แต่เป็นความจริง ในยุคนี้ในวันนี้ที่ผมเดินทางมาผมยังรู้สึกเลยว่าแทบจะไม่เห็นดวงตะวัน แล้วถ้าเป็นในครั้งก่อนสมัยก่อนก็คงจะอึมครึมกว่านี้มากมายทีเดียว ท่านเสี่ยงชีวิตค้นหาค้นคว้า เรียนรู้ทุกข์ เพื่อเข้าใจทุกข์ปล่อยละวางตามหลักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านใดที่ชอบประพฤติปฏิบัติ และตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้น จะเห็นการเรียบเรียงเรียงตามลำดับ เป็นมรรคาที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ทุกข์ คือข้อที่หนึ่ง ในครึ่งชีวิตของผมที่ผ่านมา เลยพอทราบได้ว่า แท้จริงนั้น พระพุทธองค์ ทรงให้อริยสัจ ชี้ทางบอกทางแก่เหล่ามนุษย์ พระองค์ทรงมีพระเมตตา เพื่อที่จะให้เหล่ามนุษย์เราได้เรียนรู้ทุกข์เข้าใจทุกข์ จะเห็นก่อสร้างในรูปแบบใหม่ที่อยู่กลางป่า เมื่อเราทุกๆคนน้อมนำธรรมะ คำสั่งสอนของพระองค์ มาดำรงชีวิตทุกๆชีวิต ทุกๆวิถีก็คงจะมีความสุขตามอัตภาพตามสภาพ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวนัก ตัวข้าพเจ้าเองถึงไม่ได้รู้อะไรมากมาย แต่เริ่มที่จะเห็นพระเมตตาของพระองค์ ที่สั่งสอนเวไนยสัตว์ ว่าสิ่งนี้มีอยู่เป็นอยู่ เมื่อทุกๆคนรู้จักทุกข์ เข้าใจทุกข์ เริ่มสั่งสมอบรมบ่อยๆเสมอ วันหนึ่ง ผู้ปรารถนาซึ่งการหลุดพ้น ดำเนินต่อยตามพระพุทธองค์ ทรงสั่งสอนและแนวทางที่พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ประพฤติปฏิบัติตามตาเขาป่าเขาลำเนาไพรเรื่อยมา ก็คงจะพอได้แนวทางว่า เราไม่จำเป็นต้องเบื่อหน่ายในทุกข์ อยากจะหนีทุกข์ด้วยใจที่ทนทุกข์ แท้จริงนั้นตัวข้าพเจ้าเองตัวผมเองก็เริ่มที่จะรับรู้ว่า เมื่อเราเข้าใจ รับรู้ ปล่อยวางก็คงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ค่อยๆสั่งสม อาศัยการสั่งสมเรียนรู้ แล้ววันหนึ่ง คาดว่าตัวทุกๆบุคคลทุกๆท่าน ที่ปรารถนาซึ่งการพ้นทุกข์ ก็คงจะได้เห็นแสงสว่างในชีวิตและจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนขึ้น และก้าวถึงที่สุดคือการพ้นทุกข์ ตามธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ นี่อยู่กลางป่าเขา กลางหุบเขา ปัจจุบันก็ยังดูหนาทึบแล้วในครั้งอดีต พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หลายยุคผ่านกาลเวลาเรื่อยมาจนถึงยุคขององค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เมื่อท่านออกบวชบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ตามเงื้อมผา ตามป่าตามเขา ธรรมชาติเอื้อ ที่สัปปายะ สมบูรณ์ ก็น้อมนำสู่จิตใจ และสภาวะแวดล้อม ก็เป็นตัวหนุนส่ง สู่การบำเพ็ญ ตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกๆชีวิต ทุกๆสรรพสิ่ง เป็นไปตามกฎของกรรม อยู่ที่เราจะเลือก อยู่ที่เราจะเสาะแสวงหา ขอให้ทุกๆคนมีความสุข กับการรับชม และฟังประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง ตามสภาพ สวัสดีครับ